พูดนะ เอาเอาปึ๊บ บอกว่าให้ยังไงถอนไม่จำเลย เหลือแล้วกินจัดวัดกระจาย ถ้าน้องจะกินขนาดนี้นะขึ้นมาปั้นเดียวเอาเองเลยโอ้ อะไรเนี่ยอุ้ยนาเล็กนาเล็ก อุ้ยเราก็นึกว่าปลาเล็ก เห็นวิ่งตั้งนานแล้วข้อดีของการ ตกปลาก็ตรงนี้นะครับ ในท่องเที่ยวได้เห็นอะไรที่เราไม่เคยเห็นนะครับนะนะ อุ้ยตรงนี้กว้างๆดีแฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอ ชมดูก่อน โอ้ของแคบ อ๋อแคบแล้วก็ตื้นครับผม โอ้ตรงนู้นมีไอติมขายด้วย โอเคครับเราก็ไปกันเรื่อยๆแล้วครับนะนะขับชมไปเรื่อยๆนะครับ ก็ โอเคครับนะนะ หลังจากที่ขับรถวนประมาณทักสองชั่วโมง <laughs> อ้อมไปยันนู้นครับผม หาที่ลงไม่ได้เลยครับ แคบแล้วก็ มีนะนะ หว่านแหกลางมองกันเยอะก็เลยสุดท้ายก็วนมาคลองตาเอี่ยมครับผม ช่วงนี้ช่วงจะถึงถนนใหญ่แล้วนะครับ คลองตาเอี่ยมตรงนี้ก็จะออกไปตรงวัดอะไรที่หลวงพ่อ อะไรเกสรเกสรอะไร
ไม่ได้
จำชื่อไม่ได้เดี๋ยวหาชื่อให้ครับ <laughs> ตอนนี้ขออนุญาตลงคันนะครับ เที่ยงกับอีกสิบกว่านาทีแล้วไม่รู้จะมีปลากินเหยื่อหรือเปล่าสวยแล้ว
สวยแล้ว สวยแล้วแปลว่าอะไร
ก็สวยไง
งามแล้ว
ก็แปลว่าสวยไง
งาม
งามแล้ว หมายสวยมากครับตรงนี้จุดนี้สวยมากร่มรื่นร่มทั้งวันครับ ดูสิ มาแล้วครับนะนะแต้มแรกเราได้ อันนี้ลงน้ำแล้วนี่พอได้ทอดอยู่ครับไซส์นี้ เอากระชังลงน้ำหน่อยนะปลาเล็กโอ้หัวปลา เต็มตัวเลย ครับผมตอนนี้ลงคันเสร็จ กี่โมงแล้วนะปลาเล็ก
สิบสองนาฬิกายี่สิบเก้านาที
โอ้โหคันนี้อย่างแรงเลย โอ้
วิ่งเหรอ
เหมือนจะวิ่งอ่ะแต่ว่าก็ใช้กำลังทอด โอ้ ดิ้นเหมือนปลาใหญ่ครับแต่ว่าก็ตัวใหญ่อยู่นะครับนะนะเนี่ย ใช้ฝ่ามือครับผม โอ้คันแดง โอ้คันแดงคันแดง โอ้โหมีไซส์มีไซส์ มีไซส์มีไซส์ โอ้โหโอ้โห
ตักไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องก็ได้มั้งโอ้ตะเพียน
โอ้ตะเพียน
ตะเพียนไซส์ใหญ่เลยครับผม ดูเดี๋ยวเอาละ
ท่านเด็ก ท่านเด็ก
เดี๋ยวมันยังไม่อยู่เลย เออเอาเอาปึ๊บ บอกว่าให้ยังไงถอนเนี่ยจำเลย เดี๋ยวนะ
อย่าว่าน้อง
เด็กปั้นนะครับนะนะ ต้องดุด้วยครับผมโอ้ หัดปั้นเหยื่อด้วย
อะ
ไม่เอา วันนี้ต้องช่วยกันตกสองคนนะครับ
อย่าว่าน้องสิ
โอ้คันนี้คันนี้โอ้อย่างแรงเลย ไม่แล้วครับผม โอ้ วันนี้มีแต่ไซส์ที่สวยครับคลองตะเอี่ยมวันนี้มีแต่ไซส์ กินได้เลยครับไม่ได้ปล่อยเลยครับวันนี้
ไปดู
อู้นั่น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 
อืม
คันนั้นก็เอา ไม่ได้เธอนะเธอต้องหัดปั่นเหยื่อด้วย
นี่มัน
เฮ้ย เดี๋ยว
มันหย่อนแล้วนะ
โอ้เก็บไว้ทุกเตียงนะ โอ้มาอีกแล้วครับ กินจัดจริงๆ โอ้ วันนี้ไม่ใช่ไซส์น้อยๆนะครับผม เอาได้ทุกไซส์เลยครับโอ้ยขึ้นหมดทุกคันแล้วเบ็ด <laughs> เบ็ดห้าคัน เอาปลามาเออเอาผ้ามา ที่โคมใส่แล้วก็ตีลงนะเล็กเดี๋ยวจะได้ปลาตื่นกัน
นี่นะ
เออ โอ้ยคันนั้นปาดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ
อุ้ยอย่างแรงเลยดูนะ โอ้วิ่งเลยครับวิ่งเลยนู่น
อุ้ย
โอ้ไปสวยครับผม
ตัก ตักบักตักบัก
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ ผ้าผ้าผ้า
โอ้แล้วข้างหลังพี่อ่ะ
ดงปลานิลชัดๆ ลบลบลบ
อืม นี่ไง
มีระเบิดหิน
เรานั่งปั้นอย่างนั้นเลยเหรอ พี่กันนั่งปั้นนั่งวัดอย่างนั้น
อ๋อ นู่นนู่นขั้นแรกนู่น นู่นนู่นสองคันเร็วเร็วเร็ว
ข้างนี้
นั่นน่ะขั้นแรกกัน อยู่ปะ
นี่
เราอยู่ อยู่ ดีครับขึ้นไปเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ซื้อได้ ลองตีดู อยู่ไปนู่นนู่นนั่นนั่น ค่อยที่เครียดเรื่องบอก ว่างไว้ทั้งนั้นเลย
อะไรมันก็มันลงเอง
พันนู่น
นี่เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เหรอ
เดี๋ยวให้มันอยู่ก่อน วัดพืชอย่างเดียวเลยเลย โอ้อยู่ครับอยู่ กิ้วกิ้วมาเลยโอ้คันนี้คันนี้คันนี้ โอ้โห บอกโอ้ยลื่นลื่นบอกแล้ว โอ้โหยกยกยก ยกยกยก
โอ้ย
เออ เอาทุกตัวนะตอนนี้ โอ้ยปล่อยเถอะ โอ้ลอกลั่นเลยวะ โอ้มันเปิดนาลอกคัก โอ้โหโอ้โห โอ้ใส่นี่ใส่นี่
อืม
ใส่นี่ตัก
ใช้ตักเหรอ เอาขึ้นได้ไหม
โอ้ยกู เหยียบเลยไหมล่ะ
เอ๊ะของตอนตอนนี้
ไม่รู้
ดูด้วย
ระวังเหยียบ อยู่ไหม
ดู
เออโอ
ปลาทู
้ ปลาทู
ปลาทูน้อย
ปลาทูแมว มีไหมอ่ะ
ไม่รู้
ไม่ใช่ปลา ใช่เหรอ คันนี้คันนี้เร็วเร็วเร็ว โอ้
โอ้ยคันเขียวก็เอา
โอ้เข้าพร้อมกันเลยครับ โอ้ เพียนไฟสวยครับนะนะโอ้โห นี่ครับนะนะ ก็ผ่านมาหนึ่งชั่วโมงนิดๆครับตอนนี้ บ่ายโมงกับอีกสี่สิบห้านาที เราลงคันเสร็จตอนเที่ยงกับอีกยี่สิบเก้าก็ผ่านมาประมาณ ชั่วโมงกับอีก สิบกว่านาที กินจัดมากครับ จุดนี้ก็คลองตะเอี่ยมครับ เข้ามาจากถนนฝั่งสุขุมวิทสายเก่า ตรงเลยวัดที่มีองค์หลวงพ่อ องค์ใหญ่ๆครับ เลี้ยวซ้ายเข้ามา แล้วก็เลาะมาจะมาเจอไม้นี้จะมีต้นยูคา ยูคากี่ต้นนะเล็ก สองต้น ก็มีร่มร่มเงาอย่างดีครับผม ร่มประขามเทศด้วย <laughs> ก็ ก็
กินจัดครับ
น่าจะเป็นเวลาสมควรแล้วครับ เหยื่อก็ เพราะว่าตอนนี้อากาศปิดครับผมดูจากอากาศเหมือนเหมือนเย็นแล้วเลย น่าจะเป็นพยัคฆ์พยัคฆ์ลมบู๊ยพยัคฆ์นะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เมฆลมอ๋อคันนี้ครับปื๊บปื๊บอยู่นี่ ก็ถ้าใครจะมาเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้อีกนะครับ คลองตาเอี่ยมครับผมกินจัดวัดกระจาย ถ้าน้องจะกินขนาดนี้นะขึ้นมาปั้นเดี่ยวเองเลยโอ้ อะไรเนี่ย โอ้ยไม่ทันไปซะแล้ว โอ้ไม่ไป อยู่ อุ้ย อุ้ยนาเล็กนาเล็ก อุ้ยเราก็นึกว่าปลาเล็ก เห็นวิ่งตั้งนานแล้วเร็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 ว โอ้โอ้ โอ้ยี่สกไซส์เบอร์เริ่มเลยครับโอ้ไม่ใช่ปลานิล โอ้ นาเล็กนาเล็กระวังนะ เฮ้ยโอ้โหนางฟ้ามาสุดท้ายครับ มาตอนผมจะปิดคลิป <laughs> อุ้ย อุ้ย กินตั้งนานแล้วนะครับนะนะ อ๋อ
ปาดปาดปาด
คักโพดโพโมบักแตง <laughs> ไซโลครับผม ถ้าปลาหมึกเห็นกินเบาๆก็นึกว่าปลาเล็กนะครับก็เลยปล่อยนั่งสบายใจเฉิบเลย ที่ไหนได้ละไซส์นี่เลยครับผมนางฟ้าครับแน่นอนเลยครับ ปาด
ดึงตั้งนานแล้วเนาะ
เออเห็นดึงเบาๆตึ๊ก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  ปาดนะนะ เจอนางฟ้าจนได้เลย
อืม
เจอนางฟ้าจนได้ครับคลองตาเอี่ยม กำลังนั่งจะปิดคลิปครับผมโอ้ ได้ช็อตจนได้ <laughs> เฮ้ยผมก็เห็นมันนั่งตึกตึกตึกเบาๆแล้วก็สายหย่อนตึกตึกเบาๆแล้วก็สายหย่อนผมก็คิดว่าปลานิลเล็กครับผม ที่ไหนได้ล่ะ ไม่น่าเรา กระชากหลายรอบนะครับนะนะแต่มันวัดไม่ทันครับแต่ตัวนี้เขาน่าจะ โอ้ครับผมงั้นขอลานานะไปกับตัวนี้เลยนะครับ เราพบกันใหม่ครับผม อี พี หน้าหากคำพูดใดคำจาใดที่น้าปลาหมึก พูดจาไปหรือว่าทะเลาะกันนะเล็กเข้ากล้องก็ขอโทษขออภัยนะครับเป็นเรื่องธรรมดาของลิ้นกับฟันพบกันทีไรก็เรื่องใหญ่เอ้าน้ำกับไฟถ้าเต้นกันใดก็ได้ใหญ่ <laughs> พอได้ตัวใหญ่แล้วก็ดีใจอย่างนี้นะครับขอบคุณขอบคุณมากครับ กราบขอบคุณโอ้ยยังไม่ได้ให้ดูปลาเลยในกระชังโอ้ยดูก่อนดูก่อนกำลังสนุก <laughs> โอ้ จังไหนจังมาตอนนี้
เก็บให้เรือ
นะครับผมสรุปแต้มครับนะนะ นี่ นี่ นะดูครับ
อืม
นี่ชั่วโมงเดียวนะครับผม กินจัดวัดกระจายจริงๆครับ
อืมอุ้ยอุ้ย
ขั้นไหน
เรือเรือ
เรือเออ อืมผมก็นึกว่าปลาเล็กกินเหยื่อ ที่ไหนได้ล่ะนางฟ้านี่เอง อู้
อืม
ป๊อดติโตไซโลครับผม
เนี่ย
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ก็เดี๋ยวจะคัดเอาตัวที่ เขายังจะเจริญเติบโตอีกปล่อยนะครับผม อย่างนี้เราปล่อยเนาะ ปล่อยไหม ปล่อยนะ ปล่อยครับผมหนึ่งสอง ตัวอย่างนี้นะครับ ก็ไม่ใช่ว่าเล็กหรอกครับก็กินได้แหละครับแต่ว่า สาม ห้าหก สองจุดที่น้าปลาหมึกลงให้ดูนะครับผม แล้วก็อย่าลืมนะครับเก็บทำความสะอาด หมายด้วยครับ ขอให้ทุกคนมันๆครับผมกลับแล้วครับขอบพระคุณมากๆครับผมท่านผู้ชมครับ มาถึงบ้านถึงซ่านแล้วก็เป็นธรรมเนียมอ้าว <laughs> ก็ต้องมา แสดงผลในท่านได้ชมกันนะครับนั่นนะครับตัวใหญ่ปาดเพิ่นมาตอนสุดท้าย ใส่นี่นะสิเป็นโล่ครับผมโล่ขึ้นแน่นอน <laughs> เทียบกับมือเอาเอามือว่างเด้อเอามือว่างนี่อ่ะ ปาดผม มาตอนสุดท้ายเสียดายเวลามันหน่อยมันขึ้นมาก่อนครับบ่แม่นหยังดอกผมสิ มาธุระนำครับผมก็เลยฟ้าวเก็บครับจิ บริษัทละจัดแน่นอนครับชั่วโมงนี่ขนาดชั่วโมงเดียวเด้อนี่ โอ้โหโหโหเฮียนะปลาหมึกนี่มัน สุดยอดโอเคครับ